ห่วย
สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหมองทุกคนพบกับช่องน้องออน
ฮะ
งัว
คือเก่าป้าลุง
งัวเฟื่องทั้งงัวทั้งควายเบิดคุโต
เอาแล้วมันเข่ามันใช้
สองเจ้าสามเจ้าสามหรือสี่แหละบ่จัก
มันเข่ามันบอกเงินครับ
เมนูเฮา ตำหมักหุ่งป้าลุงแล้วก็ข้าวปุ้น
ช้าเขาไปเบิ่งงัว
ขัวแมงจีซอน
เขาอีสานมันเป็นไร
อยากแต่มันกินไม่ได้
กูบอกแล้วว่า
เอา
ผมมีเงินเลย
นะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนั่นแหละ
เอาอีโทรมาถาม
ฮะ
เอาสิบ่มีเงินแล้วโทรมาถาม
ลุยก่อนทางอ่ะลุยก่อน
สบายดีพี่น้องหลังกล้อง
ขึ้น ขึ้นแต่ดับหน้าไปเมื่อยมามาพอตำหมักหุ่งอีกแล้วบ่
เขาจะลงเทพน้ำมือ
เอา
โอ
มือมือ
้
จะอยากขึ้นจะอยากลงเอาโลด ฮ่า
กินอะไร
ฮ่า <laughs> ลงเนี่ยจะขึ้น
บ่คือลูกหมู ลูกเขามันปวด
โอ้ <laughs>
คิดหนักสิบสองเที่ยวผัด ยาจ้ะผมมีเงิน โอ้ยไอ้สิบสองเขาเอาแล้วเขาอ่ะ ขอโทษบอกไปแล้วแม่เขาจะขายสิบสองเขาจะขายเขาจะให้
บ่แล้วดอกกับขันไดนี่น้อย
เขาจะไปเขาซื้อสิบสามสิบสองเขาจะขายวะ
ลูกน้อยพระลูกน้องพาพากินข้าวไวๆมาเอาหัวหน้า
ไม่ได้เลย ไม่ได้เงิน
เขาโทรมาถามบอก
เออ โดยจะไปเบิ่งบ่
ว่า
ว่าแล้วเออจะไปเบิ่งดอกบอกแล้วแหละแต่จะบอกให้
กินข้าวก่อน อืมอืมอืม
โอ้ยบอกดอก
เอาไปกินไม่อยู่ก่อนก่อน
นะ
งวยงวยสันงวยอิน
ลุยก่อนครับ
งวยอินเป็นผู้เลี้ยง มันจะให้ไม่ได้ไปอินมันจะย้อนสถานมัน
สบายดีปะลุง
มันก็ย้อนมันก็คันมันจรวดให้ที่ว่าอย่างนี้
เปลี่ยนกันกับสมิวสมิว กินก่อนจังกินน้ำหลัง
ข้าวปุ้นหนูน้อยสะใช่ไหม
ใช่หรอ ป้าป้า ป้าขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
หัวแมงซ่อนเก็บอะไรหน้า
น้อยอยากสมแขวบ่ อยากสมแขวบ่
ลมแขว
อืม
ใช้ประคอน
ภาษาก็ สมแขว
กินแล้วเข่าบ่ทันได้กิน
เอาเลย
มันในแม่นี่
แห้งก็ดีเลย
อ๋อ
ตำ
มามา
เอา
บักหุ่ง
มากินตำบักหุ่งนำกันนี่
แล้วนี่นะต้องหุงมึงนี่นี่นี่ ขบงขบง ไป
บ่บ่
บ้ามยังเขียวรุ่นอยู่เลย
ผักบุ้งแต่มือตำนะก่อน
แห้งสีเหี่ยวเอาไว้ไว้ไว้
ว่านนี่
เอาไปให้ย่อยนะเอาไว้ แขวมันดีนะอยู่เนาะ ทำก็จักหน่อย
อืม
ทำไปหน่อยเอาได้ไหนเนี่ย
ไปเอาอยู่ผู้จุดศพบัดกะโต
คนเฮานี่ถ้าเห็นแล้วยังถามของมันดูอีกมันบอก
อืม
เวลาพอใครไปเอาอีกนี่เนาะ
เขาไปเอาอยู่บ้านอุ่นน้ำคลองนั่น เอากันมา
น้องคองคนตาย
ป้าป้าขึ้นลูก
คันเฮามีเงินน่ะเฮาไปเอาแล้วเดี๋ยวนี้งูน่ะ
งามอยู่บ่
ว่า
จำเนาะละทิ้งชื่อของเฮาสิบสองอยู่บ่
จ้า
บ่จักนะไปเบิ่งเองจังสิว่าว่างาม
จ้าเอาให้ลูกหน่อยผมจ้า
เป็นหยัง
ยัง
นี่ดิ
นางสิงชื่อของเฮาบ่ได้ลูกเลย
เป็นไหน
ว่าได้ลูกยังที่หล่น
อืมอันนี้คืออันนั้นมัน
ลูกชาโลเล่บ่งามนี่
มันมันใหญ่เติบเลย
ฮะ
อันนี้ก็มันใหญ่แล้ว
ลูกชาโลเล่บ่งาม
อืมจังลูกตัวใดนะบ่จัก
ตัวเห็นบ่งัวน่ะ
ฮะ
เห็นบ่
หยัง
ต้นน่ะเห็นบ่
หัวนะ
อืม
จำ
เออ
ช้ำบ่อีขาวบ่หา
จำได้
เขาไม่ใหญ่นั้น
อืม
อันนี้แม่ชื่อเฮ้ยอันนี้
ซื้อนี่ได้เลยลูกหนึ่ง
บ่แล้วมันได้ลูกหนึ่งเลยป้ามันคนละอย่างนะอันนี้มันสิได้สิไปชื่อฮอตสิบสองอันนี้
ใหญ่กว่าบ่
มันสูงกว่านี้งัวนะมันไปตากว่านี้
บ่ได้สูงขึ้นได้ไหมติ
เนาะ โอ้อันนั้นมันคือกันนั่งแบบบ่ได้มา
สูงเกินแยะ
ทำกันหาลูก
มันก็บ่ไหวนะ
ว่าทำกันหาลูก
ว่าไม่ได้เลี้ยงสิเอามาเลี้ยงว่าจะเอาเงินตูนแล้วซื้อก่อนต่อ
เออ ซื้อไว้แล้วแล้ว
จะเป็นงวด
ไปได้น้องอ้อยแซ่บอยู่บ่ตำข้าวปุ้น
เรา
ซุนๆจ่อยๆบ่
คุณเป้า อ่า ฮะ น้องอ้อยจนบ่มีคำตอบว่าแซ่บหรือ
ฮะ
แม่มัน
บ่
กินน่ะก็ยังยังบ่ทันได้กินนะนี่พูดเอามาก็ได้
ยังยังยังมากิน
เออยันน้อยใจที่ยาวกินข้าวบุรีมันยาวแล้วเราก็ทำนี่แล้ว
ยังมากินเขายังมากิน
ใจ
กินอะไรมาก่อนนะ
อ้าว เหมือนพร้อมกันนะ
แม่ก่อนจ้ะ
ว่าช่วงนั้นนั่น
ไปเดี๋ยวกูกินเดี๋ยว
สิบสามเขายังซื้อนะงัวน่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะขายสิบสองถ้ามันมันพ่อมันสิบ่ใครบ่
หยุดบลากันยัง จำหงร้านอยู่
เออจังหวะแล้วแต่ไผมักนะว่าฉันจะไปเบิ่งเอง มันจะอยู่บ้านอยู่นานะเฮาก็บ่ได้ถาม
ไปร้อยไผ่มันดอนเอา เอาลงห้องนะ
ไปเดี๋ยวนี้หรือมื้อแลง สิถามให้นี่
เดี๋ยวนี้ยังกินข้าว
เออ บอกมันก็เฮ้ยผู้อยากได้ก็จักแนวใดคืออยากได้แน่บ่อยากได้แน่ พอแล้วแล้วแหละแล้ว จังไดขี่บ่ทันมานะจังหน่อย ผมมันจะไปจังหน่อยมันยี่โอ้ยที่สองเขายังบ่ได้สิเป็นผู้ขายนะบอกว่า อยู่ปรับเอากับมีนะฮะ
เอามาเอามาละรักเขา
ดอนเอาร้านให้ตาเขามากินข้าวดอน ดำน้ำขึ้นมาแทนที่มีอาหารดีๆบ่ตามมาหุงคือเก่า
แซ่บ
อาหารบ้านเฮาอาหารหลักตามมาหุงเอาร้าน
เกี่ยวกับฮักเป่งเสียเลยละ
เอาตายันประทันตำหูยันเมียกินเบิดปะ
สวัสดีพี่น้องขายเมียอิ่มเมียก็บ่อิ่ม
โอ้
เริ่มสิได้งัดเมียลงเทียงแล้วบัด
บ่ได้เฮ็ดเวียกกินเอากินเอาบ่
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเมียยังใส่ให้เอาลูกเมื่อหน้ายันให้เมียลงดำนาอยู่นอนถิวขาขึ้นหาเด้ดีดีดี
ดำหน้าโตคือสิทิ้วบ่ได้เลยนะ
เออ
เอ้า
แซ่บมันเลยเนาะตำหุ่งมึงทำกินสำนึกแซ่บอยู่ว่ะ
หายแล้ว
ต้องเทิงตลอด
แล้วว่า
พ้นกับบ่มาจักเทื่อ
เรียกว่ามันเป็นน้ำคนตำไปจักหนึ่งเนาะแต่พวกนี้
ผ้าก็จะมันดังอยู่ไกลแต่ว่าโต๊ะข้างบ่สองแล้ว
เอาว่ะพระเจ้าไปดำอยู่เท่านั้นสิวุ่นวายกันเบิดคุ้มผูกง่วงก็อึกกระทึกเลยอ่ะ
อืม แนวมันเนี่ย
ก็ลงเก่งก็ลงเก่งอยู่แล้วเพื่อนว่าไง
บ่สนได้เรื่อง
ตอนเราทางในดำเต็มบ่
อืม
บัดขึ้นไปดำตรงนั้นมาตัวมีเดินกับบ่มีจัง
ผูก
เองบ่อึดเด้อเพียงหลาย
อืม
บ่น้ำผาบ่ตกมั่วน้ำน้องพุ่นแหละ
น้ำเยอะแยะ
น้ำน้อย
น้ำน้องตุ่มแห้งเลยแล้วกินปลาคอเลี้ยงลูกเลยแล้ว
ไม่ได้ปล่อยป้าบ่
อืมเป็นลูกแล้ว
ปล่อยแล้วมันบ่อยู่
เออ
ก็ต้องพี่ก้อยยังได้เห็นอยู่
เออ
ปล่อยป้ายังหวังที่ปล่อยป้าไปกินป้ากันบ่
เขาหลักกินไปบ่
น่ะฝนตกมันรั่วตรงไปทางนั้น
อืม
ไปคุณทาง
บ่เห็นว่าปลาเลย
เขาพูดจะเป็นเลยนะเสพนัน
บ่บ่บ่เชื่อก็คือว่าลวกเบิ่งบ่
นะ แบบนี้แล้ว
แต่ก็โดนแต่ก็มันคือเสียใหญ่กว่านี้มัน
กูก็บ่ได้ถามเขาสม
เขาผลิตออกมาใหม่สงสัย
<laughs> เสียน้อยกว่าเก่าบ่
ถึงมัดเป็นน้อยมึงถึงมัดเป็นง่ายบ่จ๊ะ
เอาก็สิซี่ใส่หนังสติ๊กพอแล้ว เอาตัวนี้
เที่ยวที่เที่ยวแล้วก็บ่อันอันบ่
อืม
จิ้งหรีดเป็น
อมอมแล้วก็
จิ้งหรีดใครแน่นะบ่ได้ใส่ขี้คือที่นี่
อืดเลยบ่
แมงซอน
อืม เสียดายนะเดียว เมื่อหน่ายให้บอดอนขึ้นก่อน ให้ไปตึกแห่เลย กินกับตำมะคุงมันแท้ กินปลาตำมะคุง
ปลานิลบ่
กูมาเข้าแหงเลยนี่ว่าเขาพูดเสือกูจะไป
โอ้ย พอจะให้คนอื่นไปซื้อ ท่านจะกินปิ้งปลาแล้ว
มันก็อยากเลิกบุเล่นี่แล้วกูจะไป
แรกไปสั่งก็ไว้ซื้อมา
ซื้ออยู่โคกพอแล้ว อืมชื่อเพื่อนแล้วรอได้แล้วไปจะหาเทิงบ่ได้ว่าสิไปเอาอยู่นาน บ่แหละ แม่โอ้ ไปข้าวหัว
โอ้ยบนงัวไหลแบบ
อืมบอกว่าทางนั้น
ก็ไปทางงัวไหล
คือจักไปอย่ารถงาน
อืมเขาพายไปอยู่ไล่
เรายังอยู่บ่
ไล่เขาขึ้นก็ไม่ใช่เห็นเราแล้วเดี๋ยว
มันบ่ขายจ้ะ
ตั้งตั้ง
เราบ่ได้ขาย ไปไปตัวไหล
อะไรอ่ะ
รักษาไผมัน
อืม
รักษาชีวิตให้มัน
เห็น ชื่อ
ประหยัดตาเลย
ชื่อไปให้เราเรียก
บ่ต้องขี่ไป บ่ต้องขี่รถไปผ่านหน้า
เห็นเมียบอกกะ
แม่บอกเจมส์
อืม
ชื่อน้ำเล่าเนี่ยให้เราเรียก
อืม
อืม เอาพายไปอยู่ห้อยหน้าก็ใส่คนหาจะ
พากันอิ่มหลายคนแหละปะลุงเอ้ย มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแหละปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนในเด้อปะลุง
สบายดีพี่น้องดี
พ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี